สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนกันยายน ซึ่งมีข่าวเด่นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกันเช่นเคย มาเริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานายอดุลจันทนปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการปลูกลีลาวดีคืนถิ่นนครจำปาสี สู่เมืองมหาสารคามปีที่สองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางสโมสรไลออนมหาสารคาม ร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนชาวตำบลท่าขอนยางจัดขึ้น พร้อมอย่างได้ร่วมกันปลูกต้นลีลาวดีอีกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ที่บริเวณเกาะกลางถนน หน้าเทศบาลตำบลท่าขอนยาง ยาวไปตามถนนสายมหาสารคามกาฬสินธุ์ ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ศูนย์ประชุมแก่งเลิงจาน สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม และตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จัดประชุมสัมมนาครูพระสอนศีลธรรมและครูตำรวจหรือครูแด ตามแผนการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พร้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิต ส่วนวันที่ สี่ กันยายนที่บริเวณลานกิจกรรมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม จัดโครงการบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้กิจกรรม To be Number One ด้วยการจัดประกวดเรื่องเล่าจากภาพประทับใจในหัวข้อ การปลูกจิตสำนึกป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า และผลการประกวดปรากฏว่า นางสาวจุฑามาศพรหมดา นักเรียนจากโรงเรียนบรบือ ได้รับรางวัลชนะเลิศทุนการศึกษา สามพัน บาทพร้อมเกียรติบัตร ส่วนวันที่ ห้า กันยายนที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าห้างสรรพสินค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสถานศึกษา ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน จัดกิจกรรมตามโครงการ To be Number One ซึ่งได้มีการจัดประกวด To be Number One Dancersize และชมรม To be Number One เพื่อคัดเลือกตัวแทนในระดับจังหวัด เข้าร่วมประกวดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา ผลปรากฏว่าในประเภท To be Number One Dancer Side ได้แก่ทีมอำเภอกันทรวิชัย ส่วนประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมศึกษาได้แก่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ส่วนประเภทชมรม To be Number One ในชุมชน ได้แก่ชุมชนบ้านดงน้อย อำเภอนาดูน ประเภทชมรม To be Number One ในสถานประกอบกิจการขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ได้แก่บริษัท สยามโกลบอลเฮาส์ จำกัด สาขามหาสารคาม และสถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ ได้แก่บริษัทวังขนายจำกัด มหาสารคาม ด้านการประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ โดยเมื่อวันที่ สาม กันยายน นายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นประธานในการเปิดเวทีเสวนากทจมหาสารคามพบสื่อมวลชน ที่กรมประชาสัมพันธ์โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามจัดขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงบทบาทภารกิจในการแนะนำ สอดส่อง ติดตาม ตามหลักธรรมาภิบาล ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดมหาสารคาม ส่วนวันที่ สิบหก กันยายน นายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางวนิดาสักการโกศล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมสัมมนาเครือข่ายภาคประชาชน ที่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดมหาสารคามจัดขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการสอดส่องหน่วยงานภาครัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผ่านช่องทางหรือกลไก การให้ข้อมูลข่าวสาร และรับฟังความคิดเห็น ส่วนการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน โดยเมื่อวันที่ หก กันยายน ที่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ หอการค้าจังหวัดมหาสารคามร่วมกับหอการค้าไทย องค์กรภาครัฐภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Hand in Hand ปฏิรูปการต่อสู้เพื่อชัยชนะอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชน ในการต่อต้านการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศ โดยมีนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน มาติดตามการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้ประชาชน โดยเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ที่บริเวณสนามกีฬาปรีดารอบโพทอง นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมกีฬาพื้นบ้านและกีฬาไทย คืนความสุขให้ประชาชน ซึ่งจัดโดยสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตมหาสารคาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน และกีฬาไทยให้แพร่หลายสู่สาธารณชน เป็นการออกกำลังกายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมเป็นการสร้างกิจกรรมการปรองดองสมานฉันท์ ส่วนการจัดกิจกรรมตามแนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยในระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ก็มีการจัดกิจกรรมค่าย สามวันสองคืน ตามโครงการอบรมเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้าน นำร่องในพื้นที่ สิบหก หมู่บ้านของอำเภอกันทรวิชัย เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการตระหนักรู้ในความสำคัญและความมั่นคงของสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พร้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ขณะที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสภาวัฒนธรรมและภาคีเครือข่าย จัดโครงการวัฒนธรรมนำไทยให้ปรองดอง กิจกรรมประชาคมสร้างความปรองดอง โดยมิติวัฒนธรรมระดับจังหวัด ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน มีนายธวัชสุรบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน เพื่อเป็นการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความผาสุกให้เกิดขึ้นกับประชาชน ส่วนที่ศูนย์ประชุมแก่งเลิงจาน ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้จัดอบรมวิทยากรกระบวนการ ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ระยะที่สอง เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อการดำเนินงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และรับฟังความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ด้านการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน นายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นางภูนทรัพย์สิงห์ศักดา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้นำคณะกรรมการเหล่ากาชาด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานธนารักษ์พื้นที่มหาสารคาม อำเภอยางศรีสุราษฎร์ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจ และมอบเงิน สิ่งของ อุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียน ให้แก่นายโกวิทเหล่าศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนยางศรีสุราษฎร์ พร้อมคณะครูนักเรียน ที่ได้รับผลกระทบด้านจิตใจ จากเหตุเพลิงไหม้อาคารเรียน โดยมีมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ขณะที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการซ้อมแผนดับเพลิงและอพยพหนีไฟบนอาคารสูง เพื่อเป็นการเพิ่มระดับศักยภาพ เครือข่ายของงานบรรเทาสาธารณภัย ให้สามารถควบคุมและแก้ไขสถานการณ์จากการเกิดอัคคีภัยเบื้องต้น โดยใช้สถานที่บริเวณหอพักกันทรวิชัย ซึ่งเป็นหอพักของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นสถานที่ในการซ้อมแผนดับเพลิง ด้านการดูแลรักษาป่าไม้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ศูนย์ประสานงานป่าไม้จังหวัดมหาสารคาม ก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เครือข่ายป่าชุมชนบ้านศรีวิไล ตำบลหนองปลิง บ้านหนำจัน และบ้านหนองคูน ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จากโครงการบวชป่าและทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบกองทุนเครือข่ายป่าชุมชน ที่วัดป่าโคกหินลาด บ้านโรงบ่ม ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของคนในชุมชน ให้รักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ เพราะมีเงินสนับสนุนกองทุนในการขับเคลื่อนการทำงานของเครือข่ายป่าชุมชน สำหรับการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่บริเวณหอประชุมจังหวัดมหาสารคาม สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยส่วนราชการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและภาคีเครือข่าย จัดมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้คำขวัญ ร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติโดยมีเด็กและเยาวชนที่มาจากสถานศึกษาทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดมหาสารคาม ร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน ส่วนปฏิบัติการตรวจค้นจู่โจมภายในเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม โดยเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายธวัชสุรบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายสุชาติแก้วอ้น ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยกำลังทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บุกจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม เพื่อค้นหาสิ่งของต้องห้าม ตลอดจนอาวุธและอุปกรณ์ที่จะสามารถดัดแปลงเป็นอาวุธได้ รวมไปถึงตรวจหายาเสพติดและโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอาจมีการลักลอบนำเข้ามาในเรือนจำ ซึ่งภายหลังการตรวจพบว่ามีการซุกซ่อนของมีคม อุปกรณ์การสักลาย ไฟแช็ก และยาเส้น สำหรับการสุ่มตรวจสารเสพติดและโทรศัพท์มือถือไม่พบแต่อย่างใด ด้านภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเหล่ากาชาดภาค ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และมหาสารคาม โดยมีนางอัชราสงวนพงศ์ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเป็นประธาน เพื่อให้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอ และสมาชิก ได้มีโอกาสพบปะซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน รับทราบนโยบายของสภากาชาดไทย เพื่อนำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ที่บริเวณลานด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ ได้มีพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลและสินค้าเกษตรปลอดภัย ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร ได้นำผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ประกอบได้ สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ จัดแสดงและจำหน่ายสินค้ารวมกว่า สี่สิบ ร้านค้า และในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กันยายน ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดกิจกรรมตามโครงการ ศูนย์บริการวิชาการจังหวัดมหาสารคาม ออนซอนของดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเมืองมหาสารคาม เพื่อผลักดันและส่งเสริมสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับจากจังหวัดใกล้เคียง พร้อมสร้างเศรษฐกิจในท้องถิ่นให้เติบโต ขยายผลรองรับตลาดในภูมิภาคอาเซียน และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการผู้ผลิต นิสิต นักศึกษา และผู้มาร่วมงาน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยที่กองพลทหารราบที่ หก ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจังหวัดร้อยเอ็ด พันเอกธวัชชัยแจ้งประจักษ์ รองผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เปิดการอบรมวิทยากรกระบวนการ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ในการส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ยชีวภาพ โดยมีตัวแทนจากตำบล ชุมชน หมู่บ้านในจังหวัดมหาสารคามเข้ารับการอบรมทั้งนี้เพื่อร่วมกันถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ส่วนในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดมหกรรมสุขภาพ ภาคีร่วมใจใส่ใจสุขภาพ เพื่อเป็นการนำเสนอผลงานเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรค จากที่ได้ดำเนินงานในระดับพื้นที่ ตำบล อำเภอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมีนายแพทย์รัฐวุฒิสุขมี ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตบริการสุขภาพที่เจ็ดเป็นประธานเปิดงาน กิจกรรมการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ที่อำเภอโกสุมพิสัย ได้มีการจัดโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ เพื่อเป็นการคืนความสุขให้ประชาชน ส่งเสริมสุขภาพอนามัยและความรักความสามัคคี ส่วนวันที่ ยี่สิบ กันยายน ที่บริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ก็ได้นำชาวจังหวัดมหาสารคาม สมาชิกชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ รวมกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ปั่นจักรยาน ลดมลพิษ และสร้างสุขภาพ เปิดเมืองปั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีคนมหาสารคาม อยู่ดีกินดี รู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืน ส่วนการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ได้มีการจัดมหกรรมลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สิน ซึ่งเป็นกิจกรรมตามแนวทางของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ อย่างบูรณาการและยั่งยืน ซึ่งจังหวัดมหาสารคามกำหนดให้ทุกอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ จัดขึ้นพร้อมกันในวันนี้ เพื่อเป็นการให้ประชาชนทุกพื้นที่ได้รับทราบแนวทางการให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้สิน ส่วนการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม จากโครงการพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนการทำงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนำคณะกรรมการหมู่บ้านดีเด่นในระดับอำเภอ อำเภอละ ห้า คน มาเข้าร่วมอบรม เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น การให้ความรู้ด้านข้อมูลข่าวสาร ทั้งการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทในระดับหมู่บ้านและชุมชน เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของศูนย์ดำรงธรรม ส่วนในช่วงเทศกาลกินเจ สมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามจีเสียงเกาะ จัดเทศกาลกินเจในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง สอง ตุลาคม โดยประชาชนทั่วไปที่ต้องการมารับประทานอาหารเจที่โรงเจ สามารถรับประทานได้ทั้ง สาม มื้อ โดยช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเที่ยงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ด้านกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดกิจกรรมคืนความสุขให้ชุมชน ด้วยหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตามรอยเบื้องพยุคลบาท ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงาน และมีนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นำเยี่ยมชมนิทรรศการบ้านดงน้อยตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนที่ร่วมแสดงในงานดังกล่าว และปิดท้ายขอไว้อาลัยให้กับศิลปินตลก หนึ่งในสมาชิกวงเสียงอีสาน นายประยงวิชัยวงศ์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ พ่อใหญ่ยงหลงทีพ หรือยายยงหลงทีพ ซึ่งเป็นชาวตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชม ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน โดยได้มีพิธีฌาปนกิจที่วัดป่าประชาสรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้จากไป และเหลือไว้เพียงความสุข เสียงหัวเราะให้กับแฟนเพลง